สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูในสีนวลในป่านะครับ ป่านี้เยอะนะครับ หญ้าเยอะ สีนวลกินบุฟเฟ่เลยนะครับ วันนี้มาเชือกเดียวนะครับ อืม ของกลางเลย หญ้าเยอะนะครับ ของกลางเลยนะครับวันนี้อิ่ม หญ้าเยอะนะครับ บริเวณนี้นะครับ จะมาผูกก็มีดาวเรืองกับแม่สีนวลครับมาผูกได้ ส่วนยายก็นอนอยู่ ที่เดิมนะครับ ที่เนื้อที่นี้ก็หลายร้อยไร่นะครับ หญ้าจะเป็นในคลองเก่านะครับ เพราะไม่มีน้ำหญ้าจะเขียวดีครับ น่าจะแน่นท้องมากครับเนี่ย ตึงเลย คลิปนี้ผมขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ